สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมครับ สายเขียวครับวันนี้ มาตามติดสายเขียวครับ ยักษ์เขียวครับ จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ครับ รุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าแรงม้าครับ เป็นเครื่องสามสูบนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบไร่ครับ ไถไร่ตัวเองครับเพื่อไปปลูกอ้อยครับวันนี้ นานๆทีได้เจอจอห์นเดียร์ครับเลยมาจัดให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ว่าจะไถดีขนาดไหน กับจะเปรียบเทียบให้ดูครับกับรถไถยี่ห้ออื่นว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนครับมาดูกันเลยครับ ดูดิครับผ่านไปยี่สิบหกถือว่าไถเข้าลึกดีมากครับ นี่แหละครับเขาว่าหางจอห์นเดียร์เข้าดีครับสำหรับ เอฟ ซี บอกครับ ทำงานประมาณตอนบ่ายสองครับหรือสิบสี่นาฬิกาครับ นี่แหละครับจอห์นเดียร์ครับ จอห์นเดียร์นี่เป็นรถใหญ่นะครับเป็นเครื่องสามสูบครับขนาดเป็นรถใหญ่นะครับ เครื่องสามสูบนี่แหละครับที่ผมว่าประหยัดน้ำมันดีครับ สำหรับจอห์นเดียร์นะครับ เป็นเครื่องสามสูบครับประหยัดมากๆครับ ถามว่ารถคันนี้ รถได้ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ นี่แหละครับ ผ่านหกไปยี่สิบหกครับเขาลึกมากครับ นี่แหละครับ ที่ เอฟ ซี บอกว่าหางจอห์นเดียร์ไถเขาลึกดีครับดูดิครับ นี่แหละครับ เป็นเครื่องสามสูบนี่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ถามเจ้าของรถดูแล้วครับ รถคันนี้ก็ห้าพันกว่าชั่วโมงครับรถได้เจ็ดปีครับ งวดก็ปีละแสนสามนะครับ แต่ว่าคันนี้หมดงวดแล้วครับ จอห์นเดียร์นี่ก็ถือว่าบ้านผมก็ใช้กันหลายคันนะครับ ถ้าไถไร่ก็ เอฟ ซี ก็จะถามเข้ามาบ่อยครับ ถ้าเป็นพันหกพันเจ็ดแบบนี้ก็ ไร่ละสามร้อยนะครับแถวบ้านผมคิดกันครับ จอห์นเดียร์นี่เป็นเครื่องขนาดสามสูบครับ เสียงเครื่องนี่แทบจะไม่ได้ยินเลยครับเพราะว่า ใช้แรงบิดทำงานนะครับสำหรับจอห์นเดียร์นะครับ รอบเครื่องจะต่ำครับ กว่าจะประหยัดน้ำมันกว่าเพื่อนครับ รถทุกๆรุ่นนี่ของรถไถนี่จอห์นเดียร์แหละครับประหยัดน้ำมันกว่าเพื่อนครับ ตามผม ตามติดรถหลายๆคันมาครับ หลายๆยี่ห้อครับ สายเขียวนี่น่าจะประหยัดน้ำมันกว่าเพื่อนครับ สำหรับตัวผมนะครับตามที่ ติดตามรถดูครับ นี่แหละครับ รถห้าพันชั่วโมงครับ ห้าพันชั่วโมงนิดๆครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบใส่รุ่นอื่นก็ รถ ห้าพัน ชั่วโมงที่ผมพูดให้ฟังก็ ถ้าเป็นค่าย ของ ค่ายสีส้มก็จะมีปัญหาครับ หางครับส่วนใหญ่หางจะยกไม่ขึ้นครับสำหรับรถ ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ คันนี้ ห้าพัน ชั่วโมงก็ดูรู้เลยครับ ถามว่ามีปัญหาอะไรก็ ดอกยางด้านหน้าครับหมดแล้วครับสองข้างครับจะได้เปลี่ยนใหม่ครับ รถคันนี้ก็ลุยงาน แทบจะไม่ได้พักผ่อนเหมือนกันครับ ออกมาตั้งแต่ ก่อนนี่ ก็ถือว่ามีงานรับจ้างเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับรถ จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์คันนี้ครับ แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าแรงม้าครับ ก็ถือว่าเป็นรถตลาดอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่น่าลุ้นครับ ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าผมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ ก็เป็นคนอุดรครับ ก็จะได้ตอบคอมเมนต์บ่อยครับ เป็นคนอุดรธานีครับ ก็อำเภอบ้านดุงครับบ้านดุงคำชะโนดครับผมเป็นคนบ้านอำเภอบ้านดุงครับ ก็ได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี หลายท่านอยู่ครับ ก็เป็นคนบ้านดุงครับบ้านดุงคำชะโนดครับ นี่แหละครับรถสามสูบครับ แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าแรงม้าครับ สุดจัดไหมครับ นี่แหละครับคือผ่านไปยี่สิบหกครับ ผ่านหกไปยี่สิบหกครับก็เข้าลึกนะครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน อยากให้ดูการทำงานครับ ของจอห์นเดียร์ครับ ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน นี่แหละครับ จอห์นเดียร์นี่ น่าเล่นอยู่นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ก็จะประหยัดน้ำมันครับ ก็น่าลุ้นครับ สำหรับ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่ารถค่ายไหนแข็งก็แนะนำเลยครับคันนี้ก็น่าเล่นครับ สำหรับค่ายนี้นะครับ ถือว่าน่าลุ้นครับ ก็ประหยัดน้ำมันดีด้วยครับ แรงม้าก็จะไม่ค่อยตกนะครับ แรงม้าก็จะมาเต็มสูบดีครับ ก็ตามสอบถามเจ้าของรถดูครับ เจ้าของรถก็ว่าน่าเล่นครับ เพราะว่าปัญหาจุกจิกจะไม่ค่อยมีครับ ก็เป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่น่ารุ่นครับ น่าลุ้นครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอแล้วครับ สำหรับ เอฟ ซี จอห์นเดียร์ครับ วันนี้แดดก็จะร้อนนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าอยากให้ดู เอฟ ซี ได้ดูการทำงานของรถไถจอห์นเดียร์ครับ ก็ จะได้ถ่ายไกลนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ไร่นี่อยู่ที่ประมาณสิบไร่ครับแต่ว่าความยาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็จะได้ถ่ายไกลครับไม่ว่ากันนะครับ ก็ภาพก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่าอยู่ไกลครับ ก็ อยากให้ดูการทำงานของ เครื่องยนต์ต่างๆครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็ อยากให้เปรียบเทียบรถหลายๆรุ่นให้ฟังล่ะครับ ผมก็แนะนำเลยครับ รุ่นนี้ก็น่าลุ้นครับ เพราะรอบเครื่องเขาครับจะต่ำครับ ดูดิครับ เสียงเครื่องนี่ จะไม่ค่อยแรงเท่ารุ่นอื่นนะครับ เป็นเครื่องสามสูบครับไม่มีเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ เป็นรถรุ่น เก่าของจอห์นเดียร์ครับ ห้าสามหนึ่งศูนย์คันนี้ครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็ห้าสิบห้าแรงม้าครับ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ครับ สำหรับเป็นรุ่นใหม่นะครับ คันนี้ห้าสามหนึ่งศูนย์ก็ห้าสิบห้าแรงม้าเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน ดูดิครับ ดอกยางด้านหน้าก็จะหมดครับรถ ห้าพัน ชั่วโมงก็สังเกตอย่างนี้แหละครับ รถที่ผ่านการใช้งานหนักมาครับ ก็ดอกยางด้านหน้าก็จะหมดครับ แต่ดินบ้านผมก็ ยังเปียกดีอยู่นะครับ ก็ น่าจะปลูกอ้อยได้งามเลยครับ ดูดิครับ รถ ห้าพัน ชั่วโมงยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ยางได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่ดอกยางแหละครับจบเลย ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ